ความเดือดตอนที่แล้ว
ที่
เรา
เราไม่สำเร็จ
ไม่เลย เราบอกว่า จะสอนทำใช่ไหมครับมา เราขยายเลย
โอ้ my god
นี่เท่าไหนได้ผมเอาเท่านี้แล้วกันนะ จากนั้นวางบล็อกอะไรได้
ขอโทษด้วยนะคน มันติดบาร์กัน
ถ้าคุณอยาก ปรับสีก็ปรับเอาได้เลย
จะให้มันเหมือนเรือเท่าไหร่ เนาะ
แป๊บหนึ่ง นะ
อูอีอาอูอีอา อูอี อูอีอาอูอีอาอูอาอาอีอาอีออนอีอา
มา ผมเอาสี ประมาณนี้นะ ยืดความ ยาวเท่าไหนได้
นะฮะ
ความที่คุณจะยืดไม่ยืดก็ได้นะแต่ผมยืด
แต่ว่ามาเลย เนี่ยอันนี้มันเตี้ยไปไหม
มา
เนี่ย
ไม่เป็นไรนะแล้วเราก็เชื่อมเหล็กเลยครับแต่ต้องเส้นหลายๆเส้นหน่อย
infinite ดีปะล่ะ เรื่องนี้จะเต็มได้ไปด้วย infinite โอ้ ของใครบ้างคนนั้นไม่เจ้าของนะ
มา
ใครที่จะเป็นเฮียมาก
นี่ได้แล้ว ทุกคน
อันนี้คือกระจูเรือนะครับ
มา แล้วเราก็ปล่อยลงน้ำได้เลย
จะสบายใจเลย
ถ้าทุกคนอยากให้มีขอบเรือใช่ไหม แล้วก็ทำได้นะครับ มา
มาวันนี้เราจะมา
แป๊บนึงผม
ผมขอใช้เวลาก่อน
ขอเวลาต่อโอเค เราได้ต่อเสร็จแล้ว
ต่อเสร็จอย่ารวดเร็วเลย
มา
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
งั้นเราก็วางบล็อกนี้ ไว้ แล้วก็ยืด
แล้วก็ยืดขาเลย ไหนโรงเรียนใคร ปิดแล้วบ้าง
โรงเรียนใครปิดแล้วบ้าง
ใครยังไม่ปิดคอมเมนต์มา
ใครยังไม่ปิดก็ขอให้โชคดี
หรือใครสอบแล้ว เจริญพรนะโยม
ก็ขอให้ได้คะแนนดีๆแล้วกัน มา
ครั้นี้หนึ่งมันไม่เก่งแต่คราวนี้มันได้เลขหนึ่งดีโอ้ my god ไม่คิดเลย
ผมได้แล้วทุกคน นี่
เขาจะใส่เมลอนไอ้เจ้าเมลอน
นี่ครับ มาผมขอใช้เวลาตกแต่งสักแป๊บหนึ่งนะ เมลอนเขาบอกนะครับว่าขอตกแต่ง นี่ครับ ประมาณนี้เลย เมลอนบอกว่า เยี่ยมมาก
จะได้เวลาเอาลน
และเราก็สามารถ ปล่อยเรือไปได้เลย
ถ้าจะสร้างอะไรนะก็สร้างไปเลยนะ
ของเละหมดแล้ว มา ลงน้ำเลย แค่นี้ทุกคนก็
คอมกันได้แล้ว ปิดฉาก
แค่นี้ทุกคนก็ทำกันได้แล้ว
แล้วก็อะไรรู้ไหม
รู้เปล่าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยล่ะ และเกิดจานใหม่ช่อง Mr.art.